ค่ะก็น้ำมันที่เรานำมาใช้ผลิต Gomphrena นะคะ จะเป็นน้ำมันที่ทางโรงงานเนี่ยได้คัดเลือกมาแล้วว่ามีคุณภาพนะคะ โดยหลังจากที่ วัตถุดิบน้ำมันรำข้าวเข้ามายังโรงงานเนี่ยเราจะมีการส่งตรวจไปยังแลบภายนอกนะคะ ว่าน้ำมันเนี้ยมีคุณภาพจริงหรือไม่นะคะ ได้มีการวิเคราะห์น้ำมันว่ามีคุณภาพแล้วเราถึงจะเริ่มกระบวนการผลิต ขั้นตอนกระบวนการผลิต Gomphrena ออกมาเป็นเม็ดเนี่ยค่ะ มีการผลิตโดยมาตรฐาน จี เอ็ม พี ทุกขั้นตอนนะคะ ระหว่างกระบวนการผลิตก็จะมีการสุ่มตรวจสอบน้ำหนักเม็ดยาทุกขั้นตอนว่าในแต่ละเม็ดเนี่ยมีปริมาณน้ำมันเนี่ยได้ตามที่กำหนดหรือไม่ เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการหลอมเจลาติน บรรจุออกมาเป็นเม็ดน้ำมันนะคะ หลังจากที่เราบรรจุออกมาเป็นเม็ดน้ำมันแล้ว เราก็จะนำเม็ดอะค่ะมาแพ็คใส่ขวดในขั้นตอน primary packaging ทุก process อะค่ะจะมีการ control ทุก ยี่สิบ นาที เป็นการ control คุณภาพโดย คิว ซี นะคะ บรรจุลงขวดแล้วก็จะมาสู่ขั้นตอนการติดฉลากเป็นขั้นตอน secondary packaging หลังจากที่บรรจุลงขวดแล้วก็จะมาบรรจุลงกล่อง แล้วก็ลงลังส่งให้ลูกค้าค่ะ หลังจากที่เราได้กล่อง Gomphrena ออกมาแล้วเนี่ย เราจะมีการส่งแลบนอกอีกครั้ง เพื่อเป็นการ confirm ว่าในแต่ละขวดอะค่ะ มีปริมาณน้ำมันรำข้าวที่ได้คุณภาพตามที่ลูกค้าต้องการหรือไม่นะคะ ถ้าไม่ได้คุณภาพเราก็จะ reject ก็คือจะไม่ปล่อยของออกไปให้ลูกค้า ในทุกขั้นตอนที่เราผลิตแล้วก็บรรจุลงขวดเนี่ยค่ะ จะทำในกระบวนการ จี เอ็ม พี ทุกขั้นตอน เราจะเน้นถึงความสะอาด มีคุณภาพนะคะ แล้วก็มีความปลอดภัยให้ลูกค้าค่ะ